เนื้องามๆ เลยครับ เนื้อเสือ อู้ ตับ มา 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 จวดก่อนเนาะ โอ้ย มา มา บ่หลายใหญ่ห้าง เจียวคนๆ เลย อู้ ตับหวานก็รส อ่ะ เสือน้องครับพี่น้อง อ๋อ แซ่บเลย มาซด ผ้าขี้ริ้วกรอบๆ โอ้ เสืองามเลยพี่น้อง ซด เนื้อสัน งามเลยครับ ซดอย่างเดียวแล้วครับพี่น้อง มาตับ คุยตับครับ โอ้ โอ้ งามครับพี่น้อง เนื้อสุดสดครับ เกือกต้มรส ห่อตับครับ เว้ย สุดยอด แจ่วเพียขมๆ มา มา เอาบุญครับพี่น้องมื้อนี้ เสือกรอบครับพี่น้อง โอ้ คักคักคักพี่น้อง สุดยอด ขมอำลำแล้วบัดนี้